E-ฟาร์ม LAMPHUN แดดจ้าเลยวันนี้ หน้าหนาวของปี 64 นะครับ ที่ E-ฟาร์ม LAMPHUN น้ำลดลงไปเยอะเลยทีเดียวนะครับ นี่ตอนนี้ต้นอ้อยของเรากำลังสวยงามเลยทีเดียว แต่ว่าวันนี้เราจะพามาดู นี่เลยนี่คือดีปลีของ E-ฟาร์ม LAMPHUN นะครับ โหรกอยู่ในพงหญ้าเลยนะครับ เราปลูกทิ้งไว้นานแล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่มทำ E-ฟาร์ม และก็ทุกปีนะครับ ในช่วงย่างเข้าหน้าหนาว ดีปลีของเราก็จะให้ผลนะครับ นี่และวันนี้เราก็จะมาเก็บดีปลีกัน นี่ไม่ใช่ดีปลีของคนใต้นะฮะ ดีปลีของคนใต้ก็คือพริกใช่ไหม แต่ดีปลีของคนเหนือเป็นเครื่องเทศนะครับ เป็นเครื่องเทศที่ประกอบอยู่ในลาบทางเหนือนี่หรือว่าเอาไว้ใส่ต้มยำไก่แบบทางเหนือนี่ก็จะมีส่วนประกอบของดีปลี วันนี้เรามาเก็บเพื่อที่จะเอาไปตาก แล้วก็เอาไปขายให้กับลูกค้าที่ตลาดนะจ๊ะ ได้แล้วนะครับ นี่คือดีปลีของ E-ฟาร์ม LAMPHUN นะครับ เป็นเครื่องเทศที่ใช้เป็นส่วนประกอบของเครื่องแกงยำนะฮะประเภทยำของทางเหนือ ใส่ลาบนะฮะลาบดิบลู่ทางเหนือนะฮะเราใช้ยำกบยำไก่นี่ฮะก็จะทำให้ดีปลีตากไปตากแห้งก่อน จริงๆเราขายแบบนี้ก็ได้แต่มันจะราคาถูกมาก เราต้องทำให้แห้งก่อน ตากจนแห้งจนสีดำเลยนะฮะจนสีเหมือนกับมะขามสุกที่ขายตามตลาดนะฮะนี่ฮะให้เป็นดำๆไปเลยนะฮะก็จะดำลักษณะแบบนี้แต่ดำกว่านี้ฮะมันก็จะแห้งเล็กๆกว่านี้ เอาจนแห้งจนน้ำระเหยออกไปหมดเลยนะครับ แล้วเราก็จะเอาไปขายกิโลละหลายตังค์กิโลละหลายร้อยอยู่นะครับนี่ดีปลีของ E-ฟาร์ม LAMPHUN จ้า